คือเราไม่เหนื่อยเพิ่มขึ้นผมว่ามั่นคงนะสำหรับผมเจองานที่ไหนก็รับตรงนั้นแหละครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยรัตน์ นินขาว รหัสประจำตัว FK7685 ตอนนี้อยู่ VIP 3 ครับ เริ่มมาขับ SKOOTAR ได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็เห็นมีคนแนะนำมา ก็เลยลองมาสมัครดู
ผมจะวิ่ง ทุกประเภทนะแต่ถ้าหลักๆก็เป็นงานเอกสารรองลงมาก็เป็นส่งพัสดุถามว่ารับเอกสารสายเรือไหมรับอยู่นะครับแต่ก็เป็นรองงานเอกสารกับพัสดุครับ เมื่อปรับลดค่าเที่ยวลงผมก็ ค่าเที่ยวจำนวนงานอาจเพิ่มมากขึ้น แต่รายได้อาจจะลดลงหรือพอดี ปกติเหมือนกับวิ่งงาน หลักๆเลยคือตัวผมคือ รายได้ลดลงแต่ข้อดีก็มีนะ คือเราไม่เหนื่อยเพิ่มขึ้น ผมว่าไรเดอร์แต่คนมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยคือจะวิ่งงานที่ ตัวเล็กลง แต่เราเน้นจำนวนรอบที่เพิ่มมากขึ้น นับชั่วโมงเอาอะครับพี่เช้ากับเย็นอ่ะผมจะไม่นับจำนวนงานไปเรื่อยๆ เจองานที่ไหนก็รับตรงนั้นนะครับแต่หลักๆคือจุดเริ่มต้นอยู่ที่รัชดาครับ สำหรับผมยังน่าขับอยู่นะครับ หนึ่งทีมงานที่เป็นมืออาชีพครับดูแลคนขับดีมากครับแล้วก็เป็นแอปที่ว่า เรามีรายได้แน่นอนผมว่ามั่นคงนะสำหรับผม มืออาชีพนึกถึง SKOOTAR ครับ ทางแมสเราไว้ใจได้กันทุกคนครับ